สวัสดีปีใหม่ พี่น้องที่รัก พวกเราดีใจและยินดี วันเริ่มต้นของปีใหม่ ที่ได้มาพบกันในกิจกรรมเสวนาในวันนี้ ด้วยเสียงเพลงอันไพเราะเป็นรูปแบบของยุคทองตื่นรู้ อีกแบบหนึ่ง ในการช่วยเข้าหาความสงบภายใน เป็นการคืนค่าเข้าหาตัวเองด้วยความสุขเกษมเปรมปรี ชาวโลกยุคทองตื่นรู้ได้มีการพัฒนาทางด้านกายภาพและจิตวิญญาณ เกิดการตระหนักรู้จำนวนมากมายในแต่ละวัน ความสงบสุขได้จากภายใน มิใช่ต้องไปแสวงหาจากแหล่งภายนอก หรือเข้าป่า เพื่อหนีความวุ่นวาย แต่จะเห็นความสว่าง ความสงบ ความสุขท่ามกลางความวุ่นวายจากของโลก 3D ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ก้าวเข้ามา ฟ้าใหม่ สิ่งใหม่ กำลังจะเคลื่อนมา ให้พวกเธอได้พบเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับโลกยุคทองตื่นรู้ในทุกๆด้าน การเงิน การงาน เศรษฐกิจ โลกจะพลิกผัน และเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำสมัย จะนำเข้ามาใช้กับชาวโลก ให้ได้รับและเรียนรู้อีกทั้งสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง วันเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไปตามเส้นทางโคจรของโลก ชีวิตมนุษย์จะได้รับการเรียนรู้ ได้รับบทเรียนกับสิ่งใหม่ๆ ในทุกเรื่องราว พวกเราชาวฟ้าได้ลงมาปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในโลกยุคทองศรีวิไลจำนวนมากขึ้นทุกวัน โดยที่ชาวโลกอาจจะสัมผัสได้บ้างไม่ได้บ้างตามญาณทัศนะของการตระหนักรู้ที่ชาวโลกพึงมี ไม่ได้รับรู้ทุกคน แต่ในอนาคตอันใกล้ ชาวโลกที่ตื่นรู้ ณ ปัจจุบันขณะจะได้รับได้สัมผัส มองเห็นพวกเราชาวฟ้ามีจำนวนมากขึ้นตามการตระหนักรู้จากภายในของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่พวกเราชาวฟ้ามองเห็นพวกเธอชาวโลกชัดเจน และถ่องแท้ด้วยญาณทัศนะและพลังแสงสว่าง ที่พวกเรามีพลังอำนาจในตัวเอง ขอพวกเธอที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวตื่นรู้ ลงมาทำภารกิจบนโลกใบนี้ด้วยความตั้งใจจงปฏิบัติภารกิจด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ อย่าทำด้วยความโลภโกรธหลง เอานิสัยโลก 3D มาใช้กับกลุ่มชน ที่เรียกตัวเองว่าฉันตื่นรู้ จงตื่นด้วยความรัก ความเมตตา แต่อย่าตื่นแค่วาจาตามสัญญาของมนุษย์สามดี พวกเราชาวฟ้ามองเห็นพวกเธอผ่านทะลุม่านมายา เข้าถึงกลางใจสว่างหรือมืดดำ เป็นเรื่องธรรมดาไม่สามารถปกปิดพวกเราได้ ฉะนั้นพวกเธอจะทำภารกิจสิ่งใด ต้องทำด้วยความรัก ความเมตตา อย่าทำด้วยอารมณ์ และตัณหาตอบสนองตัวเอง หรือความเป็นพวกพ้อง การเดินทางกลับบ้านเดิมแท้เป็นเส้นทางสุดท้าย ที่พวกเธอจะต้องเข้าหาความสงบภายใน เคลียร์คลีล้างใจให้ใสสะอาด สว่าง สงบ สมดุล เพิ่มพูนด้วยความรัก ความเมตตา จะเห็นทางสว่างอยู่ข้างหน้าไม่ใกล้ไม่ไกล ณ ศูนย์กลางหัวใจของเธอเอง พวกเราชาวฟ้ายินดีหนุนเสริม พาเธอกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ขอเพียงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ